สวัสดีจ้า พบกับแม่น้องเกดคือเก่าแล้วจ้าเนาะ มื้อนี้ก็พบกันในวันที่ สิบสอง ตุลาคม พศหกสิบสี่เนาะจ้า มาจ้า มาลุ้นนำแม่น้องเกดเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็พามายกสะดุ้งจ้า ว่าเฮาสิหมานบ่เนาะจ้า แม่น้องเกดก็ลงสะดุ้งสองเซนแปดศอกเนาะจ้าเนาะ อยู่หม่องเก่าหม่องเดิมละจ้า อยู่ห้วยบ้านในบ้านนี่นะจ้า ถึงแล้วจ้าถึงแล้ว นี่ถึงแล้วจ้า จ้า โอ้ยถึงแล้วพี่น้อง ปลาเข็งแล้วจ้า โอ้ยถูกแล้วพี่น้องถูกแล้ว โอ้ย จนเมื่อย จนเมื่อยพอจะได้ตัวหนึ่ง นี่จ้า โอ้ยสอง สองเลยจ้า สองแต้มเลย สองตัวจ้า อย่าลืมนะจ๊ะพี่น้อง แม่น้องเกดขอฝากช่องหน่อยเด้อจ้า ช่องแม่น้องเกด channel จ้า ฝากกดติดตามให้แม่น้องเกดด้วยจ้า ซอยเบิ่งคลิปให้แม่น้องเกดนะจ้า เพราะแม่น้องเกดจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะ ซอยเด้อจ้าพี่น้อง ซอยแม่น้องเกดเด้อจ้า ถืกแล้วจ้ะพี่น้องถืกแล้ว <laughs> เกือบบ่ได้เกือบบ่ได้ <laughs> เออ เกือบบ่ได้พี่น้องเอ้ยหลุดมือ พี่จ้าปลากระเดิดนะจ้า <laughs> หลุดมือไล่คุบ ไล่คุบเอาอยู่นะจ้าเกือบบ่ได้เกือบตกน้ำ <laughs> ให้เพื่อที่ถืกนะจ้าพี่น้อง เพื่อที่ได้แต่ละโตเนี่ยโอ้ยปลาก็สมาอึดแต่จ้า สะออนน้ำไหลแล้วนั่งตึกอยู่กับบ่ถืก มาลุ้นซอยแม่น้องเกดเด้อจ้า ปูมาปลามา จ้ะพี่น้อง ปูมาปลามานะจ๊ะปูมาก่อนจะน่าจะถึกปลาเด้อจ้ะ ปูมาปลามา ปูขี้เล็กหน่อยนะ ไป ถึกแล้วจ้ะพี่น้อง หนึ่งตัว จ้า ถูกแล้วจ้า รอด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  อย่ารอด อย่ารอด จ้า ถูกแล้วจ้า อุ้ยบู ปลาบูปลาบู มาตัวน้อยแท้ จ้า ปลาบูนะจ้า อาจจะได้ยินเสียงรถจ้ะนะจ้าเทิงก็เป็นถนนนะจ๊ะเนาะ ถนนข้ามไปไร่ไปนาจ้ะแต่รถก็หลายหลาย พี่น้องสองตัวจ้า เต้นออกไปตัวหนึ่ง เหลือสองตัว จ้า เอ้ยเอ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว จะไปไหนเสีย เต้นอย่างนี้แท้ๆเด้อ จ้า จ้า ปลาคาบของนะจ้า ว้าย <laughs> ตกน้ำซ้ำ บ่ได้ซ้ำจ้า ตกน้ำแล้ว ถึกแล้วถึกแล้วปลาหยังเนาะ อ้ายปลาตะเพียนอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เห็นว่าจ้า เห็นว่าจ้า เต้นดังดังดังอยู่น่ะ อ้าย ตะเพียนน้อย ตะเพียนน้อย มานี่ซะดีๆ เจ้าจะดิ้นทำไม นั่น ยกไปยกมาก็ได้ปลาตะเพียนละจ้า นี่จ้าพี่น้อง อาจารย์จะดิ้นจะดิ้นจะดิ้น อย่าดิ้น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  <laughs> ข่อยสิบ่ได้ โอ้รอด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  อย่าดิ้นอย่าดิ้นอยู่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  โอ้ยติดตาสะดุ้ง อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น โอ้ยพี่น้องแม่จ้าติดตาสะดุ้ง ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาตะเพียนหน่อยนะจ้า จ้า พี่น้องฝากเป็นกำลังใจ กำลังใจให้แม่น้องเกดด้วยเด้อจ้า ซอยเบิ่งคลิปให้แม่น้องเกดด้วยเด้อจ้า เบิ่งคลิปเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อจ้า เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของแม่น้องเกดนะจ้า แม่น้องเกดก็ขอขอบพระคุณ ผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่นะจ้า ขอบคุณหลายๆนะจ้า เอ้อหยุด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  หยุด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  เออติดตาสะดุ้งเลยจ้า โอ้ยอย่าเต้น ได้คูบเอา โอ้ยตัวหนึ่งอยู่ในสะดุ้งจ้าตัวหนึ่งนะ อีกสองตัว อืม อยู่อยู่ตัวอยู่อยู่ ก็ก็ สองแต้มสองแต้ม จ้าสองแต้มนะจ้า โอ้ยถึกจักดุงแล้ว รอดปะน้อรอดปะน้อจะรอดได้จะรอดได้ โอ้ยเดี๋ยวเพื่อที่ถือ อยู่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  จุดจุดจุด มาละ อยากให้ออกมาคือเกาะดีแท้ โอ้ยโอ้ยเกาะยังบ่เนี่ย เกาะกันอยู่ ถึกแล้วถึกแล้ว อย่าเต้นอย่าเต้น เต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้ว ว้าย โอ้ย พี่น้อง บาบูโอ้ยสลามเลย บูใหญ่จ้าบูใหญ่ โอ้ยดีใจดีใจจังเลย อย่าหลุดมือนะ จ้าตัวใหญ่ๆเลยจ้า อย่าหลุดมืออย่าหลุดมือได้อย่าหลุดมือได้ จ้ะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องมาทันแล้ว โอ้โหยไปซ้ำไปซ้ำมาไหมเอาไหมเอาไหม มีลุ้น มีลุ้น มีเต้นแล้วจ้า มีเต้นแล้ว ถึกแล้วจ้า ถึกแล้วหนึ่งตัว โอ๊ย ยูถึงนี่ล่มมาแล้ว ถึกแล้วจ้าพี่น้อง ถึกแล้ว นี่จ้า ปลาสร้อย ปลาสร้อย จ้า ถึกแล้วจ้าพี่น้อง หนึ่งตัว โอ้ย ออกไปแล้ว ตัวเดียวก็ได้ สำหรับมื้อนี้ แม่น้องเกดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้านะจ้า นะจ้า คลิปหาปลามื้อนี้ ก็ได้พออยู่พอกินอยู่เนาะจ้าเนาะ ปลามันบ่ค่อยถืกเนาะจ้า ปลาบ่ค่อยมี ก็ยังดีนะเนาะจ้า ได้ปลาบู่ตัวใหญ่ตัวหนึ่งกับปลาตะเพียนนะจ้า ปลาบู่นี่ก็ป่นอิ่มไว้จ้าเนี่ย ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากด้วยจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องแม่น้องเกดนะเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะจ้า สุดท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะจ้า ร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองจ้า สวัสดีจ้า